นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมีเรือนเดียวแน่นอนนะครับในประเทศไทยนะผมเปิดขายอยู่ที่ราคา 15,000 บาทนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง GPS Watch นะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาชมนาฬิกา Mido กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยเห็นกล่อง Mido แบบนี้เนี่ยแสดงว่าตัวนี้เนี่ยต้องเป็นนาฬิกาเกรดสะสมอย่างแน่นอนนะครับวันนี้เนี่ยจะเป็นนาฬิการุ่นไหน รหัสอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ครับ เรือนนี้นะครับเป็นนาฬิกา Mido Commander รหัส 8225 นะครับเป็นนาฬิกา Mido Commander ที่มีหูนะเป็นรุ่นที่มีที่เรียกว่ายอดนิยมแล้วก็ฮิตสุดๆนะครับแต่ว่าเรือนนี้เนี่ยมีความพิเศษหลายอย่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูฝาหลังกันก่อนว่าเป็นปีอะไร เรือนนี้เนี่ยเป็นนาฬิกา Mido รหัส 8225 นะครับปี 90 นะ ปี 90 เนี่ยก็อายุประมาณ 30 ปีแล้วนะครับแต่ว่าสภาพของเรือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ กริบมากๆเลยนะครับสายนะครับเป็นสายรุ่นเก่านะเป็นสาย SS แล้วก็มี pad number แล้วก็เป็นบานพับที่เป็นบานพับที่มีกรอบ แล้วก็ ด้านในนะครับจะมีการตอก stellate อยู่ตรงนี้ เนาะก็เป็น buckle ยาวนะครับตัวนี้เป็น buckle ยาว สภาพ buckle ก็สวยงามนะครับสวยงาม นะ สายเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวเลยนะครับสายค่อนข้างที่ยาวเลยเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยผมยัด เข้าไปข้างในเนี่ยหลายรูมากๆเลยนะครับเพราะว่าเรือนนี้สายยาวมากนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเรือนนี้เนี่ยมันมีความพิเศษยังไง นาฬิกาเรือนนี้นะครับเป็นนาฬิกา Mido Commander รหัส 8225 เป็นเรือนที่ ค่อนข้างที่หายากนะครับตั้งแต่ผมเล่นนาฬิกามาเนี่ยเรือนนี้เนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นนะครับเป็นหน้าผ้า ลักษณะของมันเนี่ยจะไม่เหมือนรุ่นปกตินะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับรุ่นแบบเดิมๆนะจะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าที่เป็นลายเฉดนะครับเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นเส้นเป็นเส้นเส้นเส้นเป็นแบบเฉดแบบลายผ้านะครับแต่เดี๋ยวผมจะลองโดนแสงให้ดูนะครับนี่เห็นไหมว่ามันจะเป็นลายๆ นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเรามองหน้าตรงเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นลายชัดนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเรามองด้านข้างนะครับมันก็จะมีความแบบมีเฉดมี ริ้วเขาเรียกว่าเป็นริ้วลอยเหมือนคล้ายๆกับผ้านะครับอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Mido Commander หน้าผ้านะอยู่ใน body ของตัวที่เป็นหูนะครับเป็นหูแบบนี้ นะครับเขาเรียกว่า Mido Commander รุ่น มีขานะครับ ตัวนี้เนี่ยความพิเศษของมันคือว่า มันสามารถใส่สายหนังได้นะครับ ถ้ามันเป็นหูแบบนี้นะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นสายแบบนี้เป็นตัว body แบบนี้เนี่ยนะครับ มันจะไม่สามารถใส่สายหนังได้ แต่ตัวนี้เนี่ยจะสามารถใส่ได้ แล้วก็ค่อนข้างที่จะใส่ได้กับทุกแนวเลย แล้วก็สายนะครับมากับสายลูกปืนนะ สายลูกปืนนี่แน่นเปี้ยเลยนะครับ ตัวนี้ผมบอกได้เลยนะครับ สายตัวนี้โคตรดีเลยนะครับ ดีเหมือนเกรดมือหนึ่งเลยตัวนี้นะครับ สายดีมาก เพราะว่าปกติเนี่ย สายรุ่นนี้เนี่ยนะครับ ผมต้องบอกตรงๆนะครับ ว่ามันค่อนข้างที่จะเปราะนิดนึง นะครับ เวลาใช้ไปใช้มาเนี่ย ยิ่งนาฬิกาอายุเยอะๆเนี่ยนะครับ สายขาดหมดเลย สายขาดหมดเลย มันจะไม่ทนเท่ากับตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยสายจะทนมาก รุ่นเนี้ย สายจะทนมากเลย นะ สายจะทนมาก แต่จะไม่ค่อยขาด แต่ตัวนี้เนี่ยสายค่อนข้างจะขาดง่ายนะ แต่ว่า ตัวนี้เนี่ยสายเนี่ยเห็นไหมครับว่าค่อนข้างแน่นเปี้ยเลย อันนี้ใช้ไปได้อีกโอ้30 ปีเลย เพราะว่าสายตัวนี้เนี่ยค่อนข้างกริบใหม่จริง ตัวนี้เนี่ยมีขานะครับ แล้วก็ใส่ spring bar สมมุติว่าเพื่อนๆเบื่อสายลูกปืนแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็สามารถเอาสายหนังเนี่ยมาเปลี่ยนได้ หน้าปัดเนี่ยจะเป็นตัว 12 ดอกไม้นะครับ นี่ตัว 12 ดอกไม้นะ ตัว 12 ดอกไม้นะครับ แล้วก็ตัวหน้า จะเป็นหน้าแบบหน้าผ้านะ จะมีความแบบริ้วเฉดๆหน่อย ตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกตรงๆนะครับ ว่าตั้งแต่เล่นนาฬิกามาเนี่ย ตัวนี้เนี่ยนะครับ ตั้งแต่เล่นนาฬิกามาเนี่ย ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับ ถ้าสมมติว่าผมไม่เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูเนี่ย เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ว่านาฬิกาที่เป็นหน้าผ้าเนี่ยเป็นยังไงเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย หน้าผ้าเนี่ย ถ้าเป็นตัวขาเขาเรียกว่าเป็นตัวมีหูนะครับ Mido มีหูเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไปอยู่ในรุ่นที่เป็นหลักหมุดนะครับ หลักมันจะเป็นหมุดเหมือนกับรุ่น Silver Edition นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นหลัก 12 ดอกไม้นะครับ ซึ่งตัว 12 ดอกไม้เนี่ยเป็นตัวที่แบบค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมนะครับ ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่แบบเวลาโดนแสงแล้วเนี่ย มันจะมีการเล่นแสงค่อนข้าง ดี แล้วก็เวลาแบบ มันมองหลายเฉดนะครับ มันจะดูแบบเห็นไหมครับ ผมว่านาฬิกาพวกนี้นะครับ เวลามันโดนแสงแบบโดนข้างๆ โดน ขอบๆเนี่ย มันจะทำให้นาฬิกามันดูโดดเด่นขึ้นมานะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยเป็นเกรดที่แบบดีที่สุดนะครับ ตั้งแต่ผมเล่นนาฬิกามาเนี่ยนะครับ ตัวนี้มันได้1นะครับ ได้ความแปลกของหน้า 2 ตัว body ครับ ตัว body มันค่อนข้างสวย แล้วก็สายค่อนข้างที่จะเป๊ะมากนะครับ ตัวนี้สายเป๊ะจริงนะ สวยมาก เรื่องนี้ผมต้องสำหรับใครที่แบบ มี Mido เยอะๆแล้วนะครับ อยากจะสะสมความแบบสุดยอดของ Mido ผมว่าเรือนนี้เนี่ยน่าสะสมที่สุดนะ ตัวนี้เนี่ยน่าสะสมที่สุด เพราะว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างหาซื้อได้ยากนะครับ ไม่ค่อยมีขายนะ ตั้งแต่ผมเล่นนาฬิกามาเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยมีขาย ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆคนไหนซื้อไปเนี่ยนะครับ ผมมองว่าแบบ ต้องจำได้แน่นอนนะครับ ว่ามาจากผมแน่นอนนะครับ เพราะว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยไม่ค่อยได้พบเจอนะครับ ไม่ค่อยได้พบเจอกันง่ายๆนะครับ มีน้อยเรือนนะครับ ในประเทศไทยที่สามารถหาได้ ตัวนี้นะครับ เป็นกระจกเซลลูลอยด์นี่นะครับ มีสกรีน Mido ติดอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ นี่ตรงนี้นะ มีสกรีน Mido ติดอยู่ตรงกลางด้วย นะครับ สาย เดี๋ยวผมจะลองขึ้นข้อให้ดูดีกว่าว่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับ เวลามันอยู่บนข้อมือ ตัวนี้สายค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ นี่ นะนี่เห็นไหมครับเวลามันอยู่บนข้อมือเนี่ยมันสวยมากเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ หน้าผ้า นี่ นี่ นี่เห็นไหมครับ สวยมากเลย มันมีความเสี้ยนนะครับ มันไม่ใช่รอยแบบอันนี้นะครับ ไม่ใช่รอยแบบทำขึ้นใหม่นะ มันเป็นรอยแบบ เป็นหน้าผ้าแบบ เนี่ยสวยมากนะครับ เวลาอยู่บนข้อมือเนี่ยสวยนะครับ สวยมากเลย เนี่ยถ้าสมมติว่าเรามองดูตรงๆนะครับ ก็จะดูเรียบๆนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเวลาเราเอียงข้อมือปุ๊บเนี่ย เห็นไหมครับ เวลาเราเอียงข้อมือปุ๊บ เนี่ย เวลาเราเอียงข้อมือปุ๊บ เนี่ยมันก็จะมีลูกเล่น ให้ดูแบบ น่าหลงใหลนะครับ เนี่ยเห็นไหม เวลามันอยู่บนข้อมือแล้วมันสวยนะครับ นี่เห็นไหม มันก็มีแบบ แปลกๆดีนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างที่ชอบนาฬิกาที่มันแปลกแบบนี้อยู่แล้วนะครับ นี่ตัวนี้ นี่ ตัวหลักนะครับ สวยทุกหลักนะครับ นาฬิกาสวยทุกหลักเลย แล้วก็ ตัวเข็มก็เป็นเข็มทุกอย่างเดิมหมดนะครับ original เลย เห็นไหมครับ แผ่นวันที่ก็ขาวจั๊วเลยนะ แผ่นวันที่ก็ขาวจั๊วเลย ตัวฝาหลังก็ เต็มนะครับ เนี่ยแบบนี้ สวยนะครับตัวนี้ เนี่ยก็มีการ test เวลามาแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผ่าน การทำกันน้ำมาหมดนะครับ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะลองขึ้นข้อให้ดูก่อนนะครับ ประกอบการตัดสินใจเนาะ <laughs> นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่สนใจนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ผมเปิดขายอยู่ที่ราคา 15,000 บาทครับ อาจจะฟังดูสูงนะครับ แต่ว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมีเรือนเดียวแน่นอนนะครับ ในประเทศไทยนะ ใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาทางเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ใครที่สนใจเนาะก็ ติดต่อมาทางเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะ ผมเปิดขายอยู่ที่ราคา 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาทเนี่ยได้พร้อมกล่องตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มีใบคู่มือนะครับ อยู่ข้างในนี้ด้วยนะครับ พร้อมกล่องเลยนะครับ 15,000 บาท เป็นนาฬิกาเกรดสะสมนะครับ เหมาะกับใคร นาฬิกาเรือนนี้เหมาะกับคนที่ต้องการความแตกต่างนะครับ แล้วก็สะสมมิโดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อยากจะได้ความสุดสักเรือนหนึ่งนะครับ เรือนนี้เนี่ยตอบโจทย์ของท่านอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ว่าไม่ผิดหวัง นาฬิกาเรือนนี้นะครับ แน่นอนนะครับ ว่าสวยสวยจริงนะครับ สวยจริง แล้วก็แบบมีความแบบ unique ค่อนข้างสูงนะครับโอเคนะครับ 15,000 บาทเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ